เฉลิมชัยมาไงเยอะ
เป็นแม่ทัพกำกับพล เพราะฉะนั้นทุกคนต้องฟังค่ะ ใครมาม้าขี่มากับ ใครมาช้างขี่ช้างกับ ส่วนใครเดินมากูให้เดินกลับ มึงวิชาน้อย มึงลำมา มึงต้องลำกลับ
เฮ้ย มึงจะบ้าไง
ทำไมอ่ะ
มึงจะให้กูลำกลับ
เออ
ลำกลับไม่ใช่หน้าที่กู
และหน้าที่ใครอ่ะ
หน้าที่ไอ้ตัวมัน
อันนั้นมันลำจับกลับ หมายถึงว่าให้ลำกลับอะกลับบ้านอะ
เสียใจด้วยน้องเบล
ทำไมพี่เอส
พี่ได้รับคำสอนแค่ลำออก พี่ไม่เคยได้รับบทลำเข้าอะไรเลย
อืม ถ้าเป็นเช่นนั้นพี่เอสเจ้าเอ๋ย
มึงเป็นอะไรเนี่ย
พระเอก
อ๋อ
เดี๋ยวน้องเบลสอนลำกลับให้ ตามแบบฉบับที่ข้าพเจ้าเรียนมาจากนาฏศิลป์พม่า
มึงไปเรียนถึงพม่าเลยเหรอ
ไปเรียนพม่า
แล้วถ้ากูไม่ลำตามมึงอะ
ถ้ามึงไม่ลำมึงมีความผิด คุณมนตรีตำรวจเล็ก ลำพม่า
อะไรของมึงอีกวะเนี่ย มาไม่เหมือนกันทุกอะไรเนี่ย อันน่ะ
นี่มันลำอินโดเนี่ย
ไอ้
ไหนลำอินโด
มึงลำให้กูดูอีกเที่ยวดิ
เฮียทานแรกขึ้นยังไงวะ
มึงเอาอย่างอื่นดิ
ทำทำไปเถอะคนจำไม่ได้แล้ว
อะไรอ่ะ
ยังเอาดีๆดิ
แม่นี่เขาอยากดูอันนี้
จะบ้าไงลำอะไรเนี่ย
ตามใจคนท้องน้ำเพชรอยากดู
โอ้โห
ซีโบได
ไอ้ลำเนี่ยนะ
ซีโบไดเนี่ยต่อให้สอนรามนะ
สอนรามเขาลำสวย
ก็สอนรามเขามาเอาจากผมไป
งั้นลำให้ดูอีกที
กูส่งเพื่อนกูลำได้ไหมถ้าลำเนี้ย
อีกรอบนึงเออ
ส่งเซ็
เอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่น
ไปลำไปอะไรกัน
เอาอย่างอื่น
อย่างอื่น
กูลำเป็นที่ไหนล่ะ
ซีโบได
นี่บันไดพ่อมึงท่าเนี้ย
ซีโบได
ไม่ได้
อ้าวไม่ได้ไม่เอางั้นกูไม่เข้ากูนั่งตรงเนี้ย กูจะดูอ่ะ
เอาจริงใช่ไหมเนี่ย
เออวันนี้กูจะดูซีโบได ซีโบได
มึง มึงเล่นกูอย่างนี้นะ
ซีโบได ใครอยากดูน้องเอ็กซ์ขอบคุณครับ
ไม่ต้อง
ไป
ไป พี่ตีเริ่ม
กู
ซีโบได
กูทำได้ไหน
หันหน้ามา
โอ้โหตบตูดด้วย
ถูกใจกูยิ่งนักไปกลับเมืองลำตามกูมาด้วย ซีโบไดลำกลับ
เฮ้ย โอ้ไป